สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ กรุงเทพเราก็ยัง แดดเปรี้ยงนะครับ <laughs> ฝนไม่น่าตกแล้วนะ แต่ขอให้มาตกหน่อย <laughs> ไม่ไหวร้อนมากเลย นะมันเดือนจริงๆ เดือนนี้มันต้องเข้าหน้าฝนแล้วใช่ป่ะ นะหรือว่าจะเป็นปลายเดือนนะ รบกวนฝนมาตกหน่อยนะครับ ไม่ไหวแล้ว นะตกเติมเขื่อนด้วยนะครับ <laughs> น้องน้ำน้อยครับช่วงนี้ นะน้ำมาลงหน่อย นะครับก็นี้ก็รถเยอะนะ ช่วงนี้อาทิตย์นี้รถเยอะเกือบทุกวันเลยนะครับ กรุงเทพเริ่มกลับมา working 8-90% 80% 90% อะประมาณเนี้ย 80% นะครับ ธุรกิจก็ พื้นฐานก็ มีการหมุนเวียนนะครับช่าง อาหารเครื่อง นุ่งห่มเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเนี่ยหมดอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยนะถ้าที่เช็คข่าวมานะแบบโอ้โหหมดอ่ะขายดีอ่ะสั่งมาเท่าไหร่ก็หมด นะครับ ลงโรงพยาบาลในร้านขายยานะ ยาก็ขายดีกันช่วงนี้นะครับ ก็ต้อง ระวังรักษาสุขภาพรักษาความสะอาดด้วยนะครับเรายังคงต้อง social distancing นะครับ ต้องเว้นระยะห่าง นะครับเพราะว่า เมืองเราอาจจะดีขึ้นเยอะมากๆแล้วนะแต่ว่าต่างประเทศยัง ไม่ค่อยดี <laughs> นะครับเราก็ต้องรักษาความสะอาดรักษาระยะห่างกันอีกนิดนึงนะอดทนนิดนึงนะจ๊ะ นะครับ ก็คงหลายเดือนนะ <laughs> นะครับเพราะมันต้องรอให้หายทั่วกัน ทั้งโลกไง เพราะว่าถ้าเกิดประเทศไหนยังระบาดอยู่เนี่ยมันก็ยัง กระทบชิ่งกลับมาได้ใช่ไหม นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ต้อง อเมริกาวิ่งกระฉูดวันละ 2-3 หมื่นนะไม่ไหวอะ <laughs> ของเราเอเชียเราก็เบาๆแล้วนะแต่ก็เหลือแต่สิงคโปร์กับ เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยต้อง slow down นิดนึง นะครับเนี่ยกรุงเทพก็ยังแดดเปรี้ยงเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ธุรกิจก็ยังพื้นฐานก็ยังไปพอไปได้นะครับถึงว่าแม้ว่ายอดจะตก มาเกือบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ รถขายรถเนี่ย ผมไม่ได้หยุดนะครับแต่ว่า ยอดตก เกือบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือทุกนี้ก็เอาตัวรอดขายเท่าทุนไปก่อนนะเนี่ยทุกคันที่ผมลงนะจะเกือบเท่าทุนทั้งนั้นเลยนะ <laughs> นะครับ กำไร ไม่มีอ่ะ 1% นะ <laughs> ครับ ก็ต้องอดทนกันไปก่อนผมก็ต้องทุกคนก็ต้องอดทนกันนะครับผมก็ต้องอดทนไปก่อน นะครับเนี่ยทุกคนรถทุกคันที่ขายเนี่ยเท่าทุนนะมาซื้อกันหน่อย <laughs> นะครับก็คือซื้อในสิ่งที่คุณจำเป็นนั่นแหละถ้าคุณจำเป็นต้องใช้รถก็มาซื้อหน่อยนะครับ แล้วก็ท่านที่ ไม่สามารถยื่นเรื่องผ่อนรถ ยืดเวลาผ่อนรถได้นะ ทางเรามีบริการปิดไฟแนนซ์นะครับ ขอให้ท่าน ผ่อนมาเกินครึ่งแล้วนะครับสมมุติ5-6 ปีคุณผ่อนมาเกิน3ปีแล้ว นะครับสามารถปิดได้มีเงินเหลือ นิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่าราคารถมันก็ลงใช่ไหมดอกเบี้ยมันก็ ขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องผ่อนให้เกินครึ่งนะ ถึงจะมีเงินเหลือบ้างนะครับ รถก็ พอขายออกน้อยกว่าซื้อเข้าตอนนี้ รถลานประมูลเนี่ยจอดเต็มกันหมด นะ <laughs> ครับ สารภาพเลยว่าจอดเต็มกันหมดนะครับ ร้านรถเนี่ยก็ เต็นท์รถเนี่ยก็รถยนต์เต็มเต็นท์เลย <laughs> จอดล้นไปบ้านคอนโด ทาวน์เฮาส์มีกี่จุดลานจอดรถมีกี่จุดเนี่ยไปจอด แทรกๆเอาไว้ นะครับ รถ สมมุติว่าขายเดือนหนึ่งขาย5คันเนี่ยซื้อมา10คันครับ <laughs> ยังไงมันก็ล้นใช่ไหม <laughs> นะยังไงก็ฝากด้วยนะครับว่าใครที่ จะใช้รถก็มาซื้อมันก็ซื้อกันหน่อยช่วงนี้ขายเท่าทุนเกือบทุกคัน นะครับ มาซื้อกันหน่อย ไม่ได้ขายแพงแล้วนะครับช่วงนี้ขายแพงไม่ได้หรอกช่วงนี้ขายถูก นะใครจะใช้รถเนี่ยซื้อหน่อยนะเพราะว่าคุณก็คงไม่อยากจะ ขึ้นรถเมล์รถสาธารณะหรอกนะมันก็มีความเสี่ยงรถตู้อะไรเงี้ย ซื้อรถขับเองก่อนนะครับพอหมด เหตุการณ์นี้แล้วก็เอามาขายคืนก็ได้ <laughs> ช่วงนี้น้ำมันถูกด้วยโอ้โหเมื่อวาน เติมเท่าไหร่อะ เติม300ได้15ลิตรโอ้โห นะครับ เมื่อก่อนเติม300ได้10ลิตร <laughs> 989ลิตรอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำมันแพงนะเดี๋ยวนี้ นี่อันนี้เป็นรูปเมฆเมื่อวันก่อนเลยนะ 4-5 วันก่อนนะครับฝนตกหนักวันเดียว แล้วก็หยุดตกแล้วก็แดดออกทุกวันเลยนะ นะครับรถเราสวยนะเนี่ยดูดิรถเราสวยทุกคันนะครับ มาดูกันได้ช่วงนี้ ไฟแนนซ์ก็ยังปล่อยอยู่นะเดือนนี้ยังปล่อยอยู่ ไม่ยาก นะครับรีบมาจัดไฟแนนซ์นิดนึง นะครับ แต่ เดือนนี้ปล่อยไม่ยากเดือนหน้าไม่รู้เดือนนู้นไม่แน่แล้ว <laughs> นะแต่เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าเหตุการณ์เมืองไทยอะดีขึ้นดีขึ้นนะ ผมว่าเราเน้นย้ำเศรษฐกิจในประเทศให้มันดีๆ นะครับต่างประเทศก็เราเอาตัวรอดกันก่อน <laughs> ช่วยกันเองก่อนนะครับ ต่างประเทศคงจะอะไรไม่ได้นะกว่าเขาจะบินมาเที่ยวเราได้น่าจะเดือน 2-3 เดือนนะครับ บิน เพราะรอบข้างเรามันก็แบบ ยังติดกันอยู่ นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึง วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะ พอดีเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับ เนี่ยรถเราเนี่ยขายไม่แพงเนี่ยคิดถึงเมฆจังเลยนะ <laughs> คิดถึงเมฆจังเลยฝน ตกหน่อยแต่ว่าฝนตกหนักนี่ลูกค้าก็ไม่มาดูรถเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อให้มันเย็นๆหน่อยนะ เนี่ยรถเราสวยทุกคันเนี่ยโปรตอน ไททันอะไรเงี้ยมีหมดเลยไหม นาวาร่าเงี้ยเนี่ยพวกนี้ขายเท่าทุนนะไม่แพง600,000 กว่าบาทนี่รถพวกนี้ล้านกว่าบาทนะครับเกือบล้านนะ เราขายอยู่ รถปีเดียวขายอยู่699อะไรเงี้ยนะครับรถมา300,000ถูก BM นี่1.4 ล้าน นะครับ1.4 ล้านกว่า นะครับ1.44 ล้าน Black Edition นี่620,000เอง คันนี้ก็